สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาชมวัดราชบูรณะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ในตำบลวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา สร้างในพุทธศักราช 1967 โดยเจ้าสามพระยา ซึ่งวัดนี้มีสมบัติมากมาย ถึงแม้จะถูกลักลอบขุดเอาสมบัติไปมากมายก็จริง แต่ก็ยังคงเหลืออยู่ ซึ่งเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา วัดนี้มีความสวยงามและมีความโดดเด่นมาก ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ใหญ่นะคะ เดินชมเป็นชั่วโมงเลยแหละ ถ้าใครชอบกลิ่นอายของสถานโบราณก็อย่าพลาดวัดนี้นะคะ ถ้ามา Ayuttaya แล้ว แนะนำเลยค่ะ